มาสองผลสุดท้าย อ๋ออุ้ย legend มาเฮ้ย legend สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน map King Piece นะครับ อ่า วันนี้เราก็จะมาสุ่ม ผลปีศาจกันนั่นเองนะครับ ดูซิว่าจะได้ผลแรกี่ผลนะ อ่า วันนี้ผมก็มีอยู่ ยี่สิบห้า เจมนะครับ แต่ เบลีเนี่ยผมสุ่มไปแล้วเมื่อเช้า อืม สุ่มแล้ว โอเค ก็ ขออยากได้อีกสักหนึ่งร้อยไลค์นะครับ คลิปนี้ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่า มา มาเริ่มสุ่มกันเลย มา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  อืม Zero Two ไหนขอ ผลของเธอหน่อยสิ เฮ้ย เฮ้ย แล้ว โอ้ uncommon นะครับ โอเคครับ ผลแรกมาแล้ว uncommon นะ ไปสุ่มผลที่สอง เฮ้ย rare rare มาก โอ้โห common นะครับ โอเค มาไปเพิ่งรอบก่อน ชักดวงไม่ดีละ common มา โอเค Zero Two ผลปีศาจมา โอ้โห uncommon นะครับ ไปอีกแล้ว ไหนลองแปลงเป็น เฮ้ย แปลงสุ่มได้ป่ะ ผมลองก่อนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า บัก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 ไม่ได้นะครับ โอเค สุ่มต่อ โอเค uncommon มาแล้วครับ uncommon มาสามผลแล้วนะ ไป ต่อเลย ผลที่ห้า common นะครับ โอ้โห เยอะไปเลย ไป สุ่มบนนี้มั้ง โอ้โห uncommon อีกแล้วนะครับ ไป ต่อเลย อืม วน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 หน่อย วนวนหน่อย Zero Two เธอให้ผลแรให้ฉันหน่อยสิ โอ้โห common นะครับ สุดยอดไปเลย เออ เป็นคนที่หล่อเท่มากที่สุด ใคร ไม่รู้ หล่อเท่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 อุ้ยได้แหละครับ ผลอะไรด้วย ผมดูก่อนผลอะไร เออ จิ๊บ ผล อ๋อ ผล ผลอะไรวะ <laughs> ผม ไม่รู้อะผลอะไร ผมลืมไปละ ผลพิษปะ โอ้โห common นะครับ มาอีกแล้วนะ โอเค ต่อเลย โอ้โห uncommon ครับ โอ้โห uncommon เยอะจัด เอฟ ซี เอาคำครับ เอฟ ซี เฉย เอฟ ซี เราเปล่าไม่ใช่ <laughs> โอ้โห เกินไป ขอแลสักอัน ขอแลสักอีกอันนึง จะไปแจกคนนะเนี่ย โอ้โห common เฮ้ย เกินไปนะ เอาจริงอะ สู้อีกมา อุ้ยแลมาครับ โอเค มาดูกันว่าได้ผลอะไรนะ ผลอะไรวะ อ๋อ ผลไดโนเสาร์ โอเค สุ่มต่อ ปึ๊บ โอ้โห common โอ้โห common เยอะจัด แลได้แค่มาสองผลเองครับ โอ้โห common เฮ้ย เกินไปนะจริงนะ zero two เธอ เกินไป เราจะกดตรงที่ นี่นี่ เราจะกดตรง ผลมังกร โอเค ดูสิจะได้อะไร โอ้โห common <laughs> กดตรงผลสั่นสะเทือน ใช่ป่ะ ผลสั่นปะ ชึบชึบ โอ้โห common เฮ้ย เกินไปนะ <laughs> เกินไปนะจริง โอ้โห common เฮ้ย เกินไป เฮ้ย common ได้มาหลายหลายรอบแล้วเนี่ย อ๋อ ดีๆหน่อยดิ แล่แล่โอ้โห uncommon นะครับ เฮ้ย สตรีมเมอร์เหรอ <laughs> ใช่ป่ะ สตรีมเมอร์ปะ หรือว่ายูทูบเบอร์คนนั้นไม่น่าใช่มั้ง จำคนผิดแล้วมั้งพวกนั้น โอเค เราสุ่มของเราต่อนะ โอเคไปต่อ มาสองคนสุดท้าย อ๋ออุ้ย legend มาเฮ้ย legend เฮ้ย legend มา เฮ้ยคน legend เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทุกคน legend มาว่ะเดี๋ยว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  ผมขอดูก่อน legend อะไรวะ เฮ้ยผลมังกร ไอ้เหี้ย <laughs> ผลมังกร อ่ะจะแจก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 ก่อนครับ โอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ผลมังกรมาว่ะทุกคน โอเคแจกจ่ายแจกจ่าย จึ๊บ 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 ผม แม่ได้ผลมังกร ยอดเลย หมดละ โอเคไปครับ เราไปที่ลับของเราก่อนนะ ไป ไปที่ลับที่ลับด่วนๆเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคที่ลับที่ลับ เดี๋ยวเขาจะมาเห็นนะโอเคครับผมก็ได้ผลมังกรมานะอ่านี่ไงผลมังกร นี่อยู่กับโรเจอร์เลยนะ โอ้โหก็เป็นไงครับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะโอเคครับก็สวัสดีผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ
おはようございます。今日も元気におめでたいそういってみよう。にゃー。うにゃにゃ。